ค่ะวันนี้ จี เอ็ม จะมาแจกรหัส พี บี นะฮะ ซึ่งรหัสนี้ยศห้าดาวฮีโร่นะฮะ ยังไม่มีใครรู้นะฮะ สามารถนำไปเล่นได้เลย โอ้โห เรานี่มันหลอกจริงอ่ะ เออ ก็ขอระบายหน่อยนะฮะ รหัสนี้นี่มีปืนเทพทุกปืนนะ ไม่ว่าจะเป็น snipe Barrett เพิ่งเติมไปสดๆด้วยนะฮะ เติมไปแค่ หกพัน บาทเองนะฮะ โอ้โห จิ๊บจิ๊บ วันนี้ก็ใจดีมาแจกนะฮะ ก็ซึ่งกิจกรรมจาก จี เอ็ม นะฮะนี่ ใครได้ไปถือว่าโชคดีเลยนะฮะ เออ แม่กูอยู่เปล่าวะ เออ นี่นะฮะ โทรศัพท์แม่มาถ่ายต้องรีบถ่าย เออ นี่นะฮะ นี่โชว์เลขบัตรทรูไปเลย ซึ่งมันเติมไปแล้วนะฮะ เออ วันนี้ก็จะมาแจกรหัสสดๆกันเลยนะฮะ จากทีมงาน จี เอ็ม Garena หรือ จี เอ็ม พี บี นะนี่ ดูหน้ากูด้วย เออ มีอะไรสงสัยก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์แปดเก้า หนึ่งสองสาม เบอร์อะไรไม่รู้ช่างแม่งฮะ ก็ ใครที่สนใจก็อย่าลืมทัก Garena มานะฮะ ซึ่ง ไอ ดี พาสที่จะมาบอกวันนี้ก็คือ ไอ ดี ไม่มีนะฮะ พาสก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่า สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะฮะ ซึ่งรหัสนี้บอกเลยว่า มีครบทุกปืนนะคะ แจกจาก จี เอ็ม นะคะ ผมชื่อ จี เอ็ม เองนะฮะ ดูหน้าผมด้วยครับ ผมแจกจริงๆนะฮะ ใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะฮะ อยากรู้ก็เข้าไปเล่นได้เลยนะฮะ เออ นี่ ใครจะมารอของอ่ะ เออ ผมเจอโปรที่แบนเลยนะ รหัสที่แจกนั้นฟรีๆก็สามารถติดต่อได้เลยนะ เออ ใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อืม แม่กูมาปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบถ่าย ระแวงเหลือเกินตอนนี้โทรศัพท์ เอาโทรศัพท์แม่มาแอบถ่าย เออ ก็แค่นี้นะคะ สามารถไปลองเล่นกันได้เลย